เหงา มากน้องเหม็นหนาว นวง เมียเยงเอ้ย แนวผัวเมียเคยแนบเนื้อแทนบัดมางเม่นปองเน ข้างก็ได้ท้องแขนความอยากแบนบอนจุดหมายจึงลงลายบอนจุดมองเมื่อมโนลงมอยเมียคำก้อยเมียคำตาลผู้พระสมภารที่แทนปันเป็นเนื้อโก ดูว่าเสียนนสู่บ่อยากปากบ่อยากเว้นอยากเห็นหน้า อยู่สุข ยาม คิดเห็นปางอดีตกรรมเคยคำทุกกุกกันสันเน มานำกันตั้งยาวนานผ่านฤดูดอกหนาวฮ้อนหามกระดอนค้อนกระดงพองโบดงแดนดาน ความอึดอยากกันดานจะในทุ่มกระดูกเดียวไม่สิรินแม่นดังดอม เด็กน้อย โยมแม่ เอ้ยความจินจินดอกกอมกอมกอนสันเท้าเรื่องราววี บอกเคยมีบอกเคยมาขันดาเปื่อยนั่นเกี่ยมเปื่อยนา ทางสิเลยทางสิลวงทานขนานผัวเมีย บอกเคยเอื้อบอกเคย เอา โอ้ยโอ้ โอ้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  โอ้ ย แม่เยงเอ้ย เอากันมา แต่เป็นสาวในตอนนั้นผัวนั้นยังเป็นบ่าวจนวันเท่าเข้มเหลี่ยมในเลี่ยมกลางนอกความพัก ผัวบอกโกดเมียบอกกามตั้งตั้งท่านั้นเพี้ยนภาคลูกจักอดรู้จักออมสำตอมทอมดอกหอมเบา นา บาดนิเวียนมาเขา ได้ถึงจุดได้ถึงโซ่ได้ถึงห่างได้ถึง ยา โยมเมน้องบากเอ้ยบ่อยากห่างก็ได้ป่าบ่อยากลาก็ได้ห่างไปตามทางแม่นป้องกรรมเด็กน้อย พ่อเฒ่า เอ้ยคำที่เจ้าเว้ายามเว้านำนำเสียทำตามเด้อเฒ่า เด้อ น้ำว่าความหอมหักบอกให้ไม้เมียนเหมือน มาง ว่าแต่ทั้งเจ้านั้นรวยมา เมียนเคย ว่า สิคิดหอดพอเทวา ผัวผู้กกผู้เข้าผู้เคยสอนก่อนผู้ใด เด็ก น้อย คันคอยได้ซ้ำเจ้าได้ อย่าไปวันในควันหาย เด้อเท้า เด้อ
เออ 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 บอกมันจะชิดตนไทยเอ้ย โอ้ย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 นอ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  ป่ากับมาป่าย่ำห่อนย่ำเบากูจิไปดังอยู่เถียงผู้ใดเนาะ โอ้ย
พ่อเท้า เด้อ
เออ
คอย สำบายทั้งสมบูรณ์อีกมางมูลคือความ เว้า สิหาทางซอยเจ้า ผู้ที่เป็นเหมือนกับเงา บอกให้เจ้า แม่นต้อย ต่ำ ตุกผู้ความกันเสียน้ำตุกความผู้กันเสียเว้าสอกหาเจ้าจนว่าเจอ นา ว่าแต่ทางเจ้านั้นดื้อได้มีวังจนเต็มเท่า ได้มีเงินจนเต็มถังสะดงดังยังเต็มที่ ยาสมีแต่โอโยคือพุงโตนั้นพอพ้นนา ให้คิดเห็นเมียของตนนาผู้เคยรวมดอกแก้วเวิงอย่างข้าเสื่องแต่ผู้เดียวเด็ก น้อย พ่อเฒ่า เอ้ ยจากเทือนี้บ่แม่นเลียวหรือแม่นเกี่ยวหลายคมบ่แม่นขมบ่แม่นหืนดอกกามเยี่ยม ห่างเป็นน้ำทางเป็นน้ำเสียนเป็นน้ำกามน้ำเวน ที่คอยเสียงหมก กัน อุ้ยเด้น้องเว้าเพื่อนความเสียใจ หรือห่วงใย เจ้านั้นนา พ่ออยากมอง นา เมียนยาว ลง สร้างทอนั้นสิตกแต่งแปลงกายเดินมาได้กะเลี้ยวพัดผู้ลาดลงวังกวางมองทางไต่คณะท้องแถวทงคันทางสัวเย็นหมู่ยันดอยเมียนไก่นกเจ้าเลี่ยมพะเลี่ยมเล่าดอนเล่ากกกระเดาเทียมทัดกะวางเวิงวังกวางมองทางใต้มองทางใต้กะแลไปเป็นหมอกออกจากดงสละน้อยใหญ่กว้างทองควางคันลำเขาเสียงแขกเตาเสียงแขกเตากะเว้าวอนวีวันเป็นสำเนียงเพลงสับกระมวลละหมดังกลอง
จะมามวนมายินแท้เท่าเอ้ย
มวนต้องก็ได้ป๋าผัว
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย
เท้า
เออ
คอยสิไปเปลี่ยนชีขามาใส่ของทานเศรษฐีคำดอก
เออ
หนี้สินสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยคอยว่าบ่เกินสิบปีนี่ก็คงเมิด
แล้วแต่เจ้าสิมีความคิดความอ่านถ่อแม่ท้องเอ้ย
คันนี้เมิดแล้วจังมาพอกันอยู่กับตูบบ้านหลังนี้เนาะเท่าเนาะ
เอา สัญญาก็ต้องเป็นสัญญาละต่างคนต่างไปทำหน้าที่เนาะเท่าเนาะ
โชคดีมีไส้เด้อเท่าเด้อ
บายบาย
บายบา
โอ้ยเนาะวาสนาก็ได้
ย พ่อลงไปเท่า
พอแล้วมันเอา
ที่ ทางทางหลังว่าโอ๊ย เอาซ้ำนี่เป็นอย่าง ยายสวนว่าคันโลงซ้ำนี่ก็เสียหนาคนมนต์ตัว โอ้ ฟังต่ออยู่ติมันห่อนแล้วแม่ ติ มา โอ้ยเอา เปียกหมดแล้วแม่เปียกทั้งทั้งในเปียกทั้งทั้งนอกแม่ เบิ่งพุ่นน่ะเปียกหมดแล้วพุ่นน่ะ โอ้ยเอาอดเอาซั่นนะ เทศบ่จบเทศบ่จบเรียงก็สิว่านี่เนาะเอาต่อจักหน่อยซั่น ฮะ ตี เออ <coughs> มันห่อนเนาะ <laughs> เอาในตอนนั้นศรัทธาญาติโยมคุณพ่อคุณแม่ยายทองก็เลยไปเป็นคนรับใช้อยู่บ้านเศรษฐี หนึ่งปีผ่านไปก็ใช้หนี้วิทย์ไปหมื่นหนึ่งอีพ่ออีแม่สองปีสามปีผ่านไปก็ใช้หนี้วิทย์ไปสองหมื่น อยู่ไปอยู่มายายทองก็เลยอยู่ฮอดสิบปีแม่ใหญ่ ใส่ไปใส่มาเมื่อวานนี่ข่อยไปเปิดเบิ่งบัญชีข่อย เหลือเงินอยู่สองพันอีพ่ออีแม่สิใส่หนี้หมดคันแม่นหมดแล้วข่อยสิขึ้นบ้านขึ้นซองข่อยดอกแม่ใหญ่ สิบปีผ่านไปศรัทธาญาติโยมบัดนี้มากล่าวถึงเศรษฐี แม่เศรษฐีบัดมาตายหนีจากเพิ่นสิออกปากต้านจ๋าเว้าว่าจังใด เอาเว้าสู่ญาติสู่โยมฟังเบิ่งดูพ่อใหญ่เศรษฐีคำเอ้ย
บัดนี้ ในตอนนี้ หันมากำเศรษฐีคำเบิ่งจักเถือ เพื่อมัดเรื่องให้แน่แน่นดอกตามคันแห่งนิทาน แม่ใหญ่เอ้ยคือว่าเดี๋ยวนี้นั่นลวดแสนทุกยังเหลือหลายเมียมาตายเป็นผีโลดบ่มีคำบ่ มีแต่เงากำเศร้ามีแต่ซึมกำเศร้ามีแต่เอาแล้วกะอัง นั่งกะโอยนอนกะโอยดอกหอยหอนอ่อนลาทวย คิดเห็นเด้ ตั้งแต่เข้าหวานกล้วยรวยลาบสมเงินตาอยู่กับสีพันลายาสง่างามน้ำเฟืองบ่เคยเครื่องคำแขนเบ้ากันยังแป่นแป่นบ่เคยพ่อสัมพ่อเทีย เมียกับพองพ่อเมียบ่นอกทางบ่นอกโลดอกเพี้ยนโซเป็นโคเคียง ตอนนี้เกิดเหตุเรื่องสำโดนเยี่ยงป่าดุก เนอถูกบ่มี เมียเพ่งกะคำกะเล่งกะนอนกุมกะซ้ำตกหลุมตกหล่อตกหูของพวกน้ำเนา หัวแต่หูลาดเล่าความเป็นใหม่และห่างพ่อปานสร้างนั้นหลากพูน เคยมีเมียไว้เพิ่งสนยามเจ็บป่วยได้ช่วยพร้อมมีเมียท้อมเมียถามทางมามเจือจมปอนจับลูกนอนหายาหวานมาปักบัวผัดไข่สัว บัดนี้เมียของผัวได้มาตายจากจอยเพราะอยากมอย เมื่อยมา หนู เมื่อยมา หนู เมื่อยมา หนู น้องน้องน้อง น้องน้อง เออหลังจากไปผ่านมุมมาให้จมน้ำเมียลากมาประจักษ์ซึ่งความจริงทุกสิ่งอันนั้นแมงปอ บ่เคยมีจากแนวที่สิคงหรือเที่ยงเอ็นหรือเอียงทุกสิ่งอย่าง แม่ใหญ่เอ้ยใจจึงใสสว่างปานพระจันทร์ที่เจิดจ้าดอกคืนมืดบัดเมื่อเพียง รู้เรื่องเข่งหัวเรื่องเก่งแล้วมีกูดหัวบองสนของสัตว์สาว่าทุกตนต้องตายเมียนการที่วนเวียนให้นำผู้ที่ตายไปประโยชน์ไล่คือแจ้งเป่า โทษนั้นมาเฮ็ดให้เศร้าหัวใจแป้วผ่องจ้อยพร้อมบางเมื่อหูคบพร้อมจังหันอวยวางผังผู้ยิ่งตายผู้ยิ่งยังจนอังปัตตพีเพิ่น คอยเมียตายแล้วกลับฟื้นบ่มีวันสิฟื้นเต้าแนงสิว่าอย่าไปเอาหาเอาไม่แทนเถิดหน้าเป็นการเกื้อดอกโทษแทน ตัดสินใจอย่างแน่แน่นใจหนักแน่นหมายปงควรรวมหอลงห้องกับแม่ทองผู้คนใส่ อายุวัยของเรานั้นก็หุ่นห่างปางเดียวกันกับเมียข่อยผู้บ่อยมิง อีกกับเราเป็นผู้หญิงที่ขยันบ่เกียจค้านคันได้เราเป็นครูสอนคงหายหอน ครู สู่แนวนั้นลานา สา ธ โยม น น้อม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  บ้าแม่ใหญ่เอ้ยคันเมียตายไปแล้วจักสิอยู่ไปเฮ็ดหยังหวังให้กลับคืนมาแม่นบ่มีวันฟื้น แหน่งเสี่ยวเมียสอนมานอนนำคนใหม่ยังสิไข้กว่านี้ยามเจ็บไข้ได้เพิงพา บ้า แม่ทองมาเป็นคนใส่มาอยู่น้ำไหลฝ่าลาปีแล้วคือจังผู้จบผู้งามเถอะเนาะแม่ทองนี่ก็ได้เนาะเพิ่นนั่นก็ชื่อว่าทอง อันผู้ขานี่ก็ชื่อว่าคำ คำและกะทองหรือว่าทองและกะคำเอิ้นไผขึ้นก่อนก็มีแต่มวนๆได้ล่ะแม่ใหญ่ บ้า ข่อยคือจังมาอยากได้แต่ว่านี่เฮ็ดเมียแท้นอ ข่อยสิลองถามเบิ่งก่อนนะเพิ่นปาลูกปาผัวมาไปนอมาอยู่นำข่อยสิบปีแล้วเด้เนาะยาย ป้าคันแม่นบ่ทันปาผัวก็คือสิบ่ได้อยู่ดนปานนี้ดอกติ เว้าแล้วสิลองเอิ้นใส่แม่ทองเบิ่งก่อนนะแม่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะแม่ทองนี่ก็ได้เนาะ แม่ทองเอ้ยแม่ทอง แม่ทอง
จ้า
พูนผู้สาวก็ได้จะแม่นเว้าหวานคนคิงข่อยลูกเหงาบัดหนึ่ง
อ้าวก็เว้าหวานตัวเนาะ
อืม
ผู้ข้าเป็นคนใส่แม่น้อมเว้าน้ำจับเจ้านายก็เว้ามวนมวนหวานหวานสันตัว
เออ
เม่นจมหยังละย่าพอเศรษฐี คนตายไปแล้วบ่มีฟื้นตื่นขึ้นมาได้ดอก
อืม
อย่าไปหมองมนเศร้าสิทำให้บ่สบาย เพิ่นว่าเฮ่ห้นให้น้ำคนตายมันไร้ประโยชน์ ให้น้ำบวงจีบจีมันจะได้สดแจง
โอ้
เศร้าโศกเศร้าเศร้าสัญญาพอเศรษฐี
โอ้มันเป็นจังสั้นดอกว่าติแม่ทอง
ผู้ขา
เอ้ยข้อยก็คิดคือเจ้าหั่นล่ะแม่ทองเอ้ยแต่หากบ่อยากเว้าซื่อๆนี่ล่ะ
อืม
ป้าแม่ทอง
จ้า
เจ้ามาอยู่น้ำข่อยเจ้าคือมาอยู่หลายฝ่าหลายปีคือบ่กลับบ้านกลับซองไปหาลูกหาผัวเจ้าซะได้แม่ทองเจ้าคือมาอยู่น้ำดนแท้สันเด้เดี๋ยวนี้
เอาก็หนีสินผู้ขาบ่ทันแล้วก็สิกลับจังไดเนาะเดี๋ยวก็สิว่าใส่หนีบ่แล้วก็สิหนีเมียบ้านก็สิว่าอีกล่ะ
เอาจักแล้วก็บ่เห็นล่างานก็ไปยามลูกยามผัวจักเที่ย เสด็จดีผัวก็บ่ไปเห็น
เอาจะไปยามจังใดเลิกกันแล้ว
เอา ป๋าก็แล้วตี
โอ้ยปากันในห้อยห้านแล้วก็เท่าเงินนั่นน่ะ
ว้ายโสดตัวสั่นบัดใดอ่ะ
จ้า
ผู้สาวตัวนี้
แมน
ปาด
นั่นเดียว
ผู้สาวเพิ่นว่า ข่อยว่าสิถามเจ้าได้คันเจ้าเป็นสาวแล้ว
ถามอย่างไรย่าพอ
คันแม่นมีผู้เอาคันแม่นมีผู้อยากได้เจ้าสิว่าได้เจ้าสิเอาเพิ่นบ่แม่ทอง
โอ้ยผู้ใดสิมามักผู้ขาเนาะนี่
เอาก็บ่แน่แล้วเนาะ
มันมีคนมักติ
มี
ผู้ใด
สิเอาเพิ่นบ่
มา โอ้ยขันมีผู้มักผู้ขาผู้ขาก็อยากเอาอยู่แล้วพอได้มีหมู่ปากหมู่เว้าสันดอก
โอ้บัดใดเอาอยู่ว่าติ
จ้า
เข้าทางข่อยละยาย เท่าพ่อใหญ่อันนั้นเราอยู่คุมพูนเราอยู่บ้านหนองบะพุ่นละอันบ้านหลังใหญ่ๆกว่าหมู่คุมฝากทางไปทั้งพุ่นละ
โอ้ ชื่อว่าจังใดย่าพอเศรษฐีมันคนขาวคนแหล่ผมบางห่างจอย
โอ้
คนผู้ใหญ่ผู้น้อยผู้ดีแท้ว่าซ้ำใดเว้าสู่ผู้ขาฟังเบิงคนมันมักคนมันหักผู้ขานั่น มันผู้รอจำใดมันผู้ดีจำใดมันรวยจำใดสันดอก
บ่พื้นหน้าตาก็ดีอยู่ใดรออยู่
เออ
ผิวสีแทน
จังสัน
แล้วก็รวยเนี่ยจักหน่อยบ้านหลังใหญ่ๆกว่าหมู่พูนสุดทั้งบ้านหนองบะทั้งคุ้มทั้งพุ่นละแม่ทอง
ชื่อว่าจังไดย่าพอเศรษฐี
ชื่อว่าผู้บ่าวค่ำเมียตายปะสองปีแล้ว
ผู้บ่าวค่ำ
เออ
ค่ำได้น้อบัดนี้
เท่าเมียตายปะหนนะ
อ้าวเมิดบ้านหนองหมากะที่เมตาค่ำเนี่ยพอเศรษฐีผู้เดียวนี่ตัวเมียตายปะนั่นแม่
เอาก็ข่อยนี่ละเนาะ
เอา เนี่ยพอมักผู้ขาสันติ
เออ
สิมามักจังใด
นี่
ผู้ขาเป็นหนี้เป็นสินต่างหลายบาทหลายตัง
เอาติดนี่ติดสินมันหักกันบ่ได้ติ
อีกอย่างหนึ่งนั่นผู้ขาเป็นคนใส่ย่าพอเป็นเศรษฐีเป็นเจ้านาย
อืม เออ
เขาก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่หนองบากก็สิเว้าพื้นแต่ว่าเศรษฐีเมียตายป่าแล้วมาเอาคนใส่บ่ยานพ่อใหญ่แม่ใหญ่นั่งอยู่นี่เว้าพื้นตี
ผู้ใดสิมาเว้าพื้นเดี๋ยวนี้
นั่งอยู่นี่มีแต่ปากเป็นเป็น
แม่นบ่
แม่
แม่นแท้ซุมไม่ออกไปวัดหันติ
น นั่นแหละแห่งเว้าดีนั่นนะ
เฮ้อ
นั่นแล้ว
<laughs> เว้าดีก็สร้างเขาแล้วแม่ออกไปวัดไปว่าเพิ่นสิเว้าจะได้ก็สร้างเพิ่นแล้วแม่ท้องเอ้ยข่อยบ่เงิดดอกนั่นเห็นบ่แม่เพิ่นก็ยังว่าข่อยบ่เว้าดอกเพิ่นยังว่าอยู่
เอา บ่แค่ติ
บ่แค่บ่เงิดผู้ใดใดๆทั้งสิ้น
เออ
แค่แต่เธอคนเดียวเท่านั้น
เอา บ้า
ว่าจังได๋
ผู้ขาเป็นหนี้แต่ว่าสองพันใส่หนี้บ่ท่านแล้ว
ภาษาซ้ำนี่สองพันก็ล่องมาเอากับข่อยนี่ข่อยสิโละนี่ให้เจ้ามื้อนี้ลดแล้วแม่ท้อง
ขันผู้ขาแต่งงานเนี่ย
เออโละนี่ให้เจ้าเลยมื้อนี้สองพันเนี่ย
ที่ดินผู้ขาจำไว้
ข่อยยกให้เจ้าขึ้นเบิด
ที่ดินบ้านหลังนี้เด้
ยกให้เจ้าเลยว่าแต่เจ้าอยากได้บ่ยากจักน้อยเลยแม่ท้อง
เอาแม่นอีหลีติ
เอาแม่นนี่หลีว่าแต่เอากับข่อยนี่
บัดนี้ผู้ขาก็สำบายบ่ได้เฮ็ดมีคนรับใช้บ่บัดนี้
โอ้ยมีแล้วเนาะคนรับใส่แดดฮ้อนๆก็บ่ต้องออกมาเสียหญ้าต้นหมอกต้นไม้เจ้านอนเปิดแอร์อยู่ในห้องแอร์เย็นสวยสวยพุ่นละแม่ท้อง
ปา เอาบ่แม่ไข่
นั่นเอาโลดเห็นบ่เห็นบ่
เอาโลด ติเอาบ่แม่ศูนย์
น่า
ปาด
เห็นบ่เพิ่นก็สนับสนุนอยู่ได้เอาเพิ่นเนี่ยมา
แต่งงานรุ่นสองพันเนี่ย
เอาแม่น
เอา ข่อยว่าข่อยสิขอตืมเจ้าหน่อยก็ดอกแม่แย่ไข่ไอ้บัดนี้เนี่ยพอเศรษฐี
ว่าจังใดแม่ท้อง
คันว่ามักคันว่าฮักอีหลีเนาะเอาสิซะ
ฮักอีหลีหั่นแหล้ว
ผู้ขาเย็บใจเจ้าหน่อยก่อน
เอาคือตอดมาไก่เถอะละเธอ
เอาสิ
ว่าจังใดแม่ท้อง
เพื่อพิสูจน์ว่าย่าพอฮักย่าพอมักผู้ขา
จ้า
ผู้ขาเกิดได้ไงมานี่ บ่เคยใส่สอยจักเทีย
โอ้อยากใส่สร้อย
คันว่ามักคันว่ามักคันว่าสิเอากันอีหลีซื้อสอยจักเสียนให้ผู้ขาใส่เพราะได้เป็นสักขีพยานในเอา
โอ้สร้อยคอทองคำเนี่ย
แมน
บ่ยากเด้ล่ะ
เออ
เดี๋ยวซื้อให้ใส่ก็ได้เด้
ใส่เสียนซ้ำใด
เอาเส้นละบาทซ้ำสายไฟเนี่ย
เนี่ยซ้ำเนี่ย
เออ
โอ้ยสิมาเอาหยังซ้ำนี่
เป็นอย่าง
เป็นเศรษฐีอย่างดี
เอาของแท้แล้วเนี่ย
สิแต่งงานในรอบที่สองอย่างดี
เออ
ผู้ขาบ่เอาดอกเสียนซ้ำนี่บ่ถึกใจ
เป็นอย่างมันน้อย
แมน
โว้ยสิเอาซ้ำใดสั่น
ซ้ำนั่น
ซ้ำใส่
ซ้ำเสาเต้นนั่น
โอ้ย สมโพดมาโพดของว่ามันซ้ำเสือกผูกไว้อยู่หั่น
บ่ บ่แม่นซ้ำเจียก้ผูกไว้เอาซ้ำเสาเต้นนั่นล่ะ
โอ เสียวอีหลีติเด้อนี่
แมน
โอ้ไปสิใส่ได้บ่ล่ะย่าแม่เอ้ย
กล้าซื้อให้บ่
กล้าแล้วเนาะ
โอ้ขันเล่ากล้าแสดงว่าเรามักอยู่แม่ไข่เอ้ย บัดที่นี่ซอยได้แล้วเป็นบ่
เออ
ผู้ขายอยากได้ตุ่มหูทอง
โอ้จะได้ตุ้มหู
แมน
ตุ้มหูกับบ่ยากันซ้ำตุ้มหูสิซื้อให้ใส่
เอาเอา เอาเป็นวงเด้อเป็นวงใหญ่ๆ
จ้า
เอาวงจำใด
นั่นซ้ำฝากวดน้ำ
ถ้าไฟเอ็มร้อยเนี่ย
เออ
โอ้ยมันหน่อยฮือ
เอาเมียฝรั่งเขาก็ใส่ซ้ำนั่นเด้
ผู้ขายอยากได้ใหญ่กว่านี้อยากได้เป็นวงสีใหญ่ๆแมน
โอ้ยจะได้วงใหญ่ ซ้ำใดเอา
ซ้ำนี่
ได้
ซ้ำตะแกรงพัดลมนี่
โว้
เออ
มาโพดมาโพดแต่ใส่ข้อซ้ำขาเต้น
เอามันค่อยรวยไว้
กระตุ่มหูเพิ่นซ้ำแต่แกงพัดลม
สอยก็ได้แล้ว
เออ
ตุ่มหูก็ได้แล้ว
ตุ่มหูก็สิให้อยู่
คนแต่งงานแต่งการกันต้องมีแหวนหมั้น
พอสิเอาแหวนมัน
จ้า
เอาแหวนมันก็บ่อยากสิซื้อให้ใส่ดอกเนี่ยแม่เอ้ย
จากวง
วงหนึ่งหั่นล่ะเขาแต่งกันเขาหมั่นกันเขาก็ใส่วงเดียวนิ้วนางข้างซ้ายหั่นนะ
โอ้ยสิมาใส่วงเดียวมันผสมเศรษฐีดอก
สิใส่ไหลก็วงเดียวอยู่สติเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็ซื้อให้เน่นิ้วมีเท่าใดก็ซื้อให้โลด
เอาเอาเอาอยากใส่นิ้วใดนับเลือกใส่เบิ้งเอาย่าแม่เอา
อีหลีติ
จ้า
ขอจีนับนิ้วใส่เล่นไม่แย่ไข่เอ้ย
เอาเลือกเลือก
ซื้อให้เท่าใดนิ้วเท่าใดวงเลยแม่นบ่
เออนับเบิ้งอยากใส่นิ้วใด
หนึ่งวงสองวงสามวงสี่วงห้าวงภาษายังห้า
เราบ่กล้าเอาเกินหาวงดอกจ้า เอา
หกวงเจ็ดวงแปดวงเก้าวงสิบวง
หาวงแล้วติ
สิบเอ็ดสิบสอง
ห่วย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 เดี๋ยว
สิบสาม สิบสี่ฮะ
เดี๋ยว
อีหยัง
สิใส่ฮอดใส่ก็ว่า
นิ้วตีน
เว้ย
เอากะว่านิ้วมีเท่าไหร่ใจเหมือนเนาะ
เขากะสิใส่แต่นิ้วมือแหละบ่มีบ้านใดเขาไปใส่ฮอดนิ้วตีนดอกแหวนนั่นน่ะ
เอากับว่านิ้วมีเท่าไหร่ก็สิซื้อให้หมดผู้ขาก็นับนิ้วใส่รถแล้ว
เอาเป็นว่าใส่แต่นิ้วมือก็พอละเธอ
โอ้ยสมมติว่าใส่อีหลีเนาะ
เออ
สมมติว่าใส่สอยทอเสาเต็นนี่ใส่ตุ่มหูทอตะแกรงพัดลมนี่
จ้า เออ
ใส่แหวนทั้งนิ้วมือนิ้วตีนเหลี่ยมยามยาม
เออ
ยางแต่ตะวันหอดตะเว้นตก
ตะเวนตกฮอดวัด
ยางแต่ตะเว้นตกหอดวัดเท่าแม่จันศูนย์เห็นแล้วถามเลย
ถามว่า
มึงไปใส่อีกกะเลิงแล้ว
<laughs> แต่จะใส่ยางอยู่ในเงื่อนข่อยก็ว่าได้เดี๋ยวนี้
แล้วก็ ว่าอย่าง
อีกกะเลืองนี่มันโพดท้องข่อยก็สิว่าแล้ว
โอ้กูจะได้ฉายาใหม่แต่เนาะพอเยเสียตีแล้วได้ไผละว่าเราได้เมียกะเลิง
โอ้
เอาจังสันเป็นว่าข้าเสียผู้ขาลำผู้ขาอะไรผู้ขาตกลง
โอเค
จ้า
จะโอเพิ่นตกลง